สวัสดีครับ ผมนายบัสรี สันหรนนะครับ รหัสนิสิต641071405นะครับ วิชาคุณภาพชีวิตนะครับ S103 ผมจะมา นำเสนอเทคนิคพิชิตความเครียดโดยการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ มี2ท่าด้วยกันนะครับ ท่าแรกก็จะเป็นการผ่อน คลายกล้ามเนื้อด้วยการหลับตา ทำใจให้ว่างตั้งใจมั่น ส่งความรู้สึกให้อยู่ที่ส่วนต่างๆของร่างกาย โดยฝึกเกร็งและคลายกล้ามเนื้อสลับกันไปประมาณ 5 ครั้งพอแล้วครับ ระยะเวลาที่เกร็ง 1-5 วินาทีด้วยกัน แล้วก็ระยะที่แบบผ่อนคลายนับ 1 ถึง 10 เอาเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ท่าแรกคือ ผ่อนคลายหน้าผากนะครับ โดย ขมวดคิ้วครับ แล้วคลายสลับกันไป 5 ครั้งนะครับ เรามาทำพร้อมกันนะครับ 1 2 3 4 5 แล้วก็คลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ขมวดคิ้ว 1 2 3 4 5 แล้วก็คลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ขมวดคิ้ว 1 2 3 4 5 แล้วก็คลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขมวดคิ้ว 1 2 3 4 5 แล้วก็คลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีกครั้งหนึ่งครับ 1 2 3 4 5 แล้วก็คลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสร็จแล้วนะครับท่าที่1แล้วก็เราก็จะรู้สึกแบบว่า เมื่อยๆนิดนึงนะครับแต่ก็รู้สึกสบายขึ้นหน่อยนะครับ ส่วน ท่าที่2ให้เรา ท่าที่2นะครับ หลับตา ด้วยทำด้วยแบบ ตา แก้ม จมูกนะครับย่นเข้ามานะครับ ให้เราเกร็งไว้ นับ1ถึง5แล้วก็คลายอีก นับ1ถึง10 5ครั้งด้วยกันนะครับ เรามาทำพร้อมกันนะครับ ย่นนะครับ 1 2 3 4 5คลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ย่นนะครับ 1 2 3 4 5คลาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ย่นนะครับ 1 2 3 4 5คลายนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ย่นอีกนะครับ 1 2 3 4 5คลายนะครับ 1 2 3 4 6 7 8 9 10ครั้งสุดท้ายครับ ย่นเข้ามาครับ 1 2 3 4 5คลายนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับเรียบร้อยครับ เป็นไงกันบ้างนะครับก็ ความรู้สึกก็แบบ ก็โอเคครับสบาย สบายขึ้นนิดหน่อยครับ ขอบคุณครับ